อืม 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ส้มพามายำมาม่าค่ะพี่น้อง ยำมาม่ารสเด็ดค่ะ ยำมาม่าใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ วัตถุดิบเฮาก็มีนี่แหละค่ะ มีมาม่าค่ะ ยำมาม่าใส่ลูกชิ้นค่ะพี่น้อง ใส่หลายอย่างหลายแนวอยู่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นค่ะ กับใส่อันนี่ค่ะ เห็ดเข็มทอง เฮาก็มีนี่แหละค่ะ มีอัน ผักขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วก็ มีมะเขือเทศค่ะ มะนาวจักสองลูกค่ะ เครื่องปรุง มีพริกแห้งค่ะ มื้อนี้ส้มใส่พริกแห้งตำแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มีปลาแดกค่ะพี่น้อง ปลาแดก มีน้ำปูค่ะ ใกล้สิเบิดละค่ะ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำกระเทียมดอง มีน้ำตาลปี๊บค่ะ มีผงชูรสค่ะ มีซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆบ้านๆเฮาเลย วิธีการยำกะบางพื้นที่บางจังหวัดก็อาจสิบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาวิธีที่ส้มเฮ็ดนี่ไปไปลองเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อง่ายๆแซ่บนัวขนาดเลยค่ะยำยำมาม่าใส่ลูกชิ้นค่ะไปค่ะยำกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องส้มมีใส่พริก พริกแห้งที่ตำแล้วลงไปก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เบิดเลยค่ะส้มมักเผ็ดๆเลยค่ะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำกระเทียมดอง ใส่ไปเลยค่ะจัก ทัพพีหนึ่งเนี่ยค่ะ น้ำกระเทียมดองน้ำปลาแดกเลยค่ะ น้ำปลาแดกนัวๆเลย สองทัพพีเลยค่ะ เฮ็ดให้คล้ายตำล่ะค่ะแต่ว่ามันเป็นยำ นี่ค่ะ ผสมเลย ยำสูตรนี้บ่มีเซ็งเลยค่ะแช่ไว้ในตู้เย็นนี่กินได้เป็นอาทิตย์ค่ะ บ่เซ็งค่ะ ใส่ผงชูรสเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง ผงชูรสน้อยนึงค่ะไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะผงชูรส น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำตาลปี๊บปี๊บค่ะ เอาลงไปละลายเลยค่ะ ค่ะน้ำตาลปี๊บละลายได้แล้วก็ใส่น้ำปูเลยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปูไปเลยค่ะใส่น้ำปูลงไปละลายเลยค่ะ นี่ค่ะพอละลายน้ำปูแล้วมันก็สิเป็นสีออกอยากออกคล้ำๆแหน่จักหน่อยโอ้มืดบ่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะคล้ำๆแหน่จักหน่อย ค่ะใส่มะนาวเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะส้มสิบีบมะนาวเข้าไปเลยค่ะ อยากมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องมันครึ้มค่ะฝนตก ฝนตกลิ้นคือเก่าค่ะ บรรยากาศเก่าๆเดิมๆใส่มะนาวจักสองลูกนี่ค่ะบีบไปเลย นี่ค่ะพี่น้องใส่มะนาวลงไปละค่ะซิมเลยค่ะ ซิมเลยค่ะ อืม นัวค่ะค่ะ พอดีเลยค่ะใส่มะเขือเทศ ลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศ ใส่ลูกชิ้นด้วยค่ะ เป็นวูบวาบในจังน้อยด้วยค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ใส่มาม่าเลยค่ะ เนี่ยค่ะมาม่า ค่ะใส่ ขึ้นฉ่ายเลยค่ะใส่ลงไปเลย จังผสมที่หลังเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เลยค่ะ ขอผสมจังหน่อยค่ะ นี่ค่ะสีสันหน้าตาเป็นแนวนี้แหละค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกัน ยำมาม่าใส่ลูกชิ้นค่ะเผ็ดเผ็ดแซ่บนัวเลยค่ะ ใส่ปลาร้าใส่น้ำปูค่ะมาค่ะมาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าส้มซ่าพาเเซ่บมาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้สมพามากินนี่ค่ะยำมาม่าใส่ลูกชิ้นค่ะพี่น้องยำมาม่าเผ็ดเผ็ดรสจัดๆเลยค่ะใส่ลูกชิ้น ผักกะมีนี่ค่ะ อันผักขึ้นฉ่ายนี่ค่ะ ขึ้นฉ่ายแล้วก็มีดอก อัญชันค่ะ มีเห็ดหูหนูขาวค่ะพี่น้อง นี่ส้ม แช่น้ำแล้วลวกมาเรียบร้อยแล้วค่ะเอามาจิ้มเลยค่ะแล้วก็มีอัน เห็ดเข็มทองนี่ค่ะ มีเท่านี้ค่ะพี่น้องมีผักกาดหอมน้อยนึงค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน มาค่ะ ใส่ทั้งช้อนทั้งส้อมค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะโอ้ถาดเดืองแล้วค่ะพี่น้องมาค่ะมา อากาศอย่าครึมๆน้ำนี่ค่ะ ซิมเบิ่งน้ำมันก่อนค่ะ อืม อืม นี่ค่ะพี่น้อง อืม กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เห็ดเข็มทองค่ะ จำน้ำมันเลยค่ะ ดอกอัญชันค่ะกินสดได้เลยค่ะ เห็ดหูหนูขาวค่ะ อืม กรุบกรุบกรุบดีค่ะค่ะ ค่ะน้ำมันนัวเป็นนัวเลยค่ะ มาค่ะมาเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ อืม ผู้ลางคนสิว่าส้มกินไปทั่วทีปเด้อค่ะบ่แม่นไปทั่วทีปเด้อค่ะพี่น้องกินได้อีหลีค่ะ ดอกอัญชันค่ะกินได้อีหลีค่ะ <laughs> ต่อค่ะพี่น้อง กรอบๆเลยค่ะ มาม่าเส้นเหนียวนุ่มดีค่ะค่ะ อืม หมูเผ็ดค่ะค่ะพี่น้อง เห็ดเข็มทองค่ะ รสชาติมันสิออกหวานๆหน่อยๆค่ะ ส่วนน้ำมันค่ะ นัวค่ะค่ะ รสชาติ สิเป็นตำกับบ่แม่นสิเป็นยำก็เข้มข้นกว่ายำค่ะ เด็ดอีกแล้วค่ะเมนูเนี่ย หลายคักเด้ค่ะ ส้มเห็ดมาเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะนี่ค่ะ อืม ไปแล้วค่ะพี่น้องเอาอีกจักคำก่อนค่ะ เผ็ดจนสิน้ำตาไหลค่ะ โอ้ ไปละค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะส้มซ่าพาเเซ่บลาไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ